สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านครับ วันนี้ครับบ่าวภูไทพาเลาะได้พามาที่ สวนสงฆ์วัดโพธิ์ศรีสะอาด เนี่ย หลวงปู่พระมหาศิลาสิริจันโท หรือสวนสงฆ์ หลวงปู่ศิลาสิริจันโท นะฮะ อยู่ที่บ้านแกเป๊ะนะฮะ สวนสงฆ์ตัวนี้คือ สวนสงฆ์ตัวนี้คือเป็นที่ พำนักจำวัด เก่าของ หลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับนี่ครับ ซึ่งจากจุดนี้ไปถึงธรรมอุทยานก็ประมาณ 2.4 กิโลครับ ไปทางด้านโน้นนะครับไปธรรมอุทยาน ในวันนี้เรามาที่ สวนสงฆ์ หลวงปู่ศิลาสิริจันโท หรือว่าวัดเก่า หลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะฮะเดี๋ยวเราเดินเข้ามาดูด้านในกันครับ พอเข้ามาด้านในคือ ร่มรื่นมากครับ เป็นป่าครับ เป็นป่าไม้ ที่ ร่มรื่น เย็นสบายครับ แล้วก็ มีไก่เยอะมากครับ มีสัตว์ มีนก มีไก่ ไก่ค่อนข้างเยอะเลยครับ นี่ครับเข้ามา นี่ครับไก่เยอะจริงครับ เห็นไหม ไก่เยอะจริงครับ เพราะว่า หลวงปู่ท่านเกิดปีไก่ด้วยฮะ เราเดินเข้าไปดูด้านในฮะ คือร่มรื่นมากครับด้านในเย็นสบายเลยครับ เป็นป่า นี่คือสวนสงฆ์หลวงปู่ศิลาสิริจันโท หรือว่า สวนสงฆ์วัดโพธิ์ศรีสะอาดนะฮะ เป็นป่าแล้วก็มีไก่เยอะมากเลยครับไก่ นี่ครับไก่ จะเป็นไก่แจ้หรือเปล่า หรือว่า ไก่อะไรผมก็ ไม่แน่ใจครับ นี่ครับไก่ เราเดินเข้าไปด้านในครับ นี่ครับ เสียงไก่ขัน เจี๊ยวจ้าวเต็มไปหมดเลยครับ เพราะว่าเป็นป่ามีทั้งไก่ทั้งกาและนกนานาชนิดครับอยู่ตรงนี้ร่มรื่นมากครับ พอเข้ามาก็จะมี ลานจอดรถอยู่ด้านใน นะครับ คือร่มรื่นนะครับ เป็นป่า เขาเรียกป่าอะไรผมไม่แน่ใจ เป็นป่าแล้วกันครับ คือเป็นสวนสงฆ์ที่อยู่ในป่านะเพราะว่าหลวงปู่ท่านชอบแบบนี้นะครับ นี่ครับ นี่ครับพอเราเดินเข้ามาก็ จะเจอกับ นี่ฮะ มีที่เช่าบูชาวัตถุมงคล แล้วก็ นี่ครับ มีที่ เป็นศาลาหลวงปู่ กราบไหว้นะฮะแล้วก็ เดินเข้ามา นี่ฮะ ด้านในครับผม ก็จะมี เนี่ยฮะ พ่อปู่ ศรีสุโธแม่ย่าปทุมมานะครับ อยู่ตรงนี้นะครับผม มากราบไหว้ขอพร กันได้นะฮะอยู่ตรงนี้ เสียงไก่นี้เยอะมากนะฮะ แล้วก็ทางฝั่งนี้ นะฮะ ฝั่งตรงข้ามกับพ่อปู่แม่ย่าเนี่ยฮะก็จะมี พญานาคนะครับผม นี่ครับ อันนี้คือ อยู่ในสวนสงฆ์แกเปะนะฮะ ฝั่งนี้ก็คือ พ่อปู่ ศรีสุโธแม่ย่าปทุมมานะครับ ครับผม อ๋อน้ำมนต์นะฮะ คือ เสียงไก่ เยอะมากนะครับ เยอะมากครับไก่ ไก่นี่เยอะจริงๆครับ ในสวนสงฆ์หลวงปู่ศิลาตรงจุดนี้นะครับผม จากจุด พ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าปทุมมาเข้ามานะครับ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปตรง ทางด้านโน้นนะฮะด้านในโน้น จะเป็นกุฏิเก่าของหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับ เสียงไก่นี่เยอะมากเลยครับไก่ นี่ครับ ตรงจุดนี้นะฮะ นี่คือ กุฏิเก่าของ หลวงปู่นะครับผม นี่ครับ นี่ครับกุฏิเก่าของหลวงปู่ นี่ครับนี่คือกุฏิเก่าที่หลวงปู่ศิลา สิริจันโท เคยพำนักจำวัดอยู่นะฮะตรงนี้ แบบนี้เลยครับแต่ปัจจุบันนี้ก็เป็น มีรูปเหมือนของหลวงปู่มาตั้งไว้ให้ เข้ามา กราบไหว้สักการะบูชากันอยู่ตรงนี้นะครับ เมื่อก่อนหลวงปู่ท่านก็จะอยู่ตรง กุฏินี้นะฮะ นี่ครับผม นี่ครับ นี่คือ ที่ท่านเคยจำวัดอยู่ นะครับผม ที่สวนสงฆ์ แกเปะ หรือว่าสวนสงฆ์หลวงปู่ศิลา สวนสงฆ์วัดโพธิ์ศรีสะอาด นะครับ ที่เดียวกันนะครับ ชื่อเดียวกัน สวนสงฆ์ตัวนี้คืออยู่ในการดูแลของวัดโพธิ์ศรีสะอาดนะครับผม นี่คือจุดที่ท่านเคยอยู่ เคยพักอาศัยอยู่นะครับผม แบบนี้เลยครับเป็นกุฏิไม้ เก่าๆไม่ใหญ่นะครับ ท่านก็ จำวัดอยู่ทางด้านในนู้นนะห้องจำวัดท่านอยู่ตรงนู้น นะครับผม เนี่ยสภาพแบบนี้เลยครับ บริเวณโดยรอบนะฮะ นี่ครับ คือ หลักฐานหรือว่า อะไรต่างๆนานาที่ท่านเคย มอบสร้างสิ่งต่างๆ สถานที่ต่างๆ ทั้งโรงเรียนทั้งโรงพยาบาลเนี่ยครับ คือเยอะมากท่านได้เอามา ติดเอาไว้ถือว่าเป็นใบประกาศก็ว่าได้นะฮะ นี่ครับผม ท่านได้ สร้างมอบ สถานที่สำคัญต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับ สาธารณประโยชน์เยอะแยะมากมายเลยเนี่ยครับ นี่คือ ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับที่ติดไว้อยู่ตรงนี้แค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะ ซึ่ง มีเยอะกว่านี้ครับที่ท่านได้สร้างได้ ถวายได้มอบไว้ให้ นะ นี่ครับ วันนี้บ่าวภูไทพาเลาะก็ได้พามาชมกุฏิหลังเก่า ของหลวงปู่ศิลาสิริจันโทอยู่ที่สวนสงฆ์ วัดโพสีสะอาดนะครับสวนสงฆ์โพสีสะอาดหรือว่า สวนสงฆ์หลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับผม คือท่านอยู่อย่าง สมถะนะครับ ครับนี่คือ บริเวณกุฏิหลังเก่าของ หลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับคือตรงนี้นะครับ คืออยู่ในป่าที่เป็น ป่าธรรมชาติที่มีความร่มรื่น สวยงามเย็นสบาย ที่สังเกตคือไก่นี่คือเยอะมากครับเห็นไหมฮะ ไก่นี่คือเยอะจริงๆนะ ทางนู้นก็มี นี่ครับ ไก่ทั้งนั้นครับ ไก่เยอะจริงครับ แล้วก็นกครับ นี่ครับ นกหงส์หยก หรือเปล่า หรือว่านกอะไรครับตัวนี้ นี่ครับ นี่คือ สภาพบรรยากาศโดยรอบนะ ในบริเวณสวนสงฆ์ วัดโพสีสะอาดนะฮะหรือว่าสวนสงฆ์หลวงปู่ศิลา คือเป็นป่าที่มีความร่มรื่นมากครับป่าธรรมชาติเย็นสบายเลยครับอยู่ มีเสียงนกเสียงไก่ขันตลอดเวลาครับ ร่มรื่นครับ ทางด้านนู้นนะฮะทางด้านนู้นก็เป็นทางเข้ามานะเป็นประตูทางเข้ามา สวนสงฆ์นะฮะ ในบริเวณตรงนี้ก็ น่าอยู่นะฮะ ก็ไม่ได้ใหญ่มากในบริเวณที่ท่านพักอาศัยอยู่จริง
มาแม่
ๆนะครับผม นี่คือ โดยรอบนะครับ ตรงนี้ ก็จะมีองค์พญานาคอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็เป็น พ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่า ปทุมมานะครับอยู่ตรงนี้ ทางนี้คือ ทางออกนะครับมีประตูทางเข้าทางเดียวนะครับ สวนสงฆ์ โพสีสะอาดหรือสวนสงฆ์หลวงปู่ศิลาสิริจันโท นะ เป็น ซึ่งตรงจุดนี้ก็จะเป็นที่ พำนักจำวัดเก่าของหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับผม ซึ่งท่านเคยมาอยู่ที่นี่ก่อนที่ท่านจะออกไปอยู่ที่ ธรรมอุทยานหลายๆท่านก็คงจะยังไม่เคยมานะครับ ก็เชิญชวน ทุกท่านเข้ามา เยี่ยมชมนะฮะ กุฏิเก่าของ องค์หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทได้นะครับ ซึ่งถ้าเรา ออกจาก สวนสงฆ์ หลวงปู่ศิลาตรงจุดนี้ไปหรือว่า มาจากธรรมอุทยาน มาที่สวนสงฆ์นี้ก็ระยะทางก็ประมาณ 2.4 กิโลเมตรนะฮะ คืออย่างที่ป้ายที่บอกนะครับ คือถ้าเราออกจาก สวนสงฆ์ตรงนี้ไปก็ เลี้ยวขวาไปเลยครับ เนี่ย เลี้ยวขวาถนน ทางด้านหน้าตรงโน้นนะครับ นี่ฮะ ถ้าเราออกมาจากพ้นจากประตูตรงนี้เลี้ยวขวาก็จะไป ธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลา ที่อยู่ ริมถนนหมายเลข 12 กาฬสินธุ์มุกดาหารนั่นแหละครับ ครับนี่คือบริเวณด้านหน้าของ สวนสงฆ์วัดโพธิ์ศรีสะอาดหรือว่าสวนสงฆ์หลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับ ถ้าเรามาจาก ธรรมอุทยานนะครับ เราก็จะเห็นเด่นชัดเลยฮะอยู่ติดถนน ซึ่ง ถ้าเราจะเดินทางมาจากธรรมอุทยานคือเราต้องมาจากทางนี้นะฮะ คือเข้าถนน ด้านข้างของธรรมอุทยานนะครับถนนด้านข้างธรรมอุทยาน ที่เข้ามาที่ลานจอดรถนะฮะ ลานจอดรถ ด้านข้างธรรมอุทยานนะแล้วก็จะมาถึงที่สวนสงฆ์ วัดโพธิ์ศรีสะอาดหรือสวนสงฆ์ หลวงปู่ศิลาสิริจันโทตรงจุดนี้นะครับผม นี่ครับที่เราถ้าเราออกมาจาก สวนสงฆ์ตรงนี้นะครับ เราก็จะเลี้ยวขวาไปทางโน้นนะครับเลี้ยวขวาไปทางโน้นคือไป ธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับแต่ตรงจุดนี้คือสวนสงฆ์วัดโพธิ์ศรีสะอาดนะครับหรือว่า วัดเก่า ที่พำนักจำศีลเก่าของ หลวงปู่ศิลา สิริจันโทนะครับตรงจุดนี้นะครับ นี่ครับผม ครับผมสำหรับวันนี้ผมก็จะพามา ชม วัดเก่าของหลวงปู่ มหาศิลาสิริจันโท ไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ บ่าวภูไทพาเลาะ ด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการจะทำคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม